สวัสดีค่ะ วันนี้โตไวจะมารีวิวสินค้าที่มีชื่อว่าสปริงเกอร์ใบหูช้างโครงเหลี่ยมเกลียวใน รหัส S02 ขนาด 4 หุนและ 6 หุน สปริงเกอร์ผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี ปริมาณการให้น้ำ 500-900 ลิตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับแรงดันของน้ำ รัศมีการให้น้ำ 3-5 เมตร ลักษณะน้ำจะพุ่งกระจายรอบทิศทาง ใช้แรงดันน้ำได้ 1-3 บาร์ เหมาะสำหรับการให้น้ำพืชที่ต้องการควบคุมปริมาณน้ำ มีอัตราการกระจายน้ำให้เลือกหลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับพืชชนิดต่างๆ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมสินค้าใหม่ๆได้ที่ช่องทางโตไวของเรานะคะ